จะหมดเวลาแล้วใกล้หมดเวลาแล้วนะคะรบกวนนิดนึง วางเลยนะคะเดินมาถึงโต๊ะปุ๊บน้องๆวางเลย วาง DVD เลยนะคะเปิดหน้าที่จะให้ พี่ลิเซนนะคะ เอายัง นะคะเปิดแล้ววางได้เลยนะคะคิวต่อไป ตอนนี้เซ็นอย่างเดียวแล้วนะคะน้องๆรบกวนนิดนึงหางแถวยาวมาก เซ็นเสร็จแล้วอย่าเพิ่งไปไหนนะคะเดี๋ยวเราถ่ายรูปร่วมกันนะคะกับคุณลิฟเดอะสตาร์นั่นเองนะคะดังนั้นทุกคนอย่าเพิ่งไปไหนนะ เปิดหน้า DVD ไว้พอถึงโต๊ะปุ๊บนะคะคิวที่ขึ้นเวทีเนี่ยแปะนะคะวางไว้เลย วางไว้เลยนะคะ เพราะตอนนี้ตัดแถวแล้วนะด้านหลังจะไม่ได้ลายเซ็นแล้วนะคะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆช้านะรบกวนเพื่อนๆนิดนึง
ประกาศโปรดทราบ ขอความกรุณานะฮะท้ายแถวเมื่อกี้ขอยกมือหน่อยท้ายแถว ไม่ใช่ที่พี่ไปตัดแถวเมื่อกี้ เสื้อเขียวอ่ะ แล้วทำไมคนอื่นมีมาแซงครับอย่าให้แซงสิครับเราเข้าใจนะว่าคุณอ่ะแบบว่าอยากให้เพื่อนได้แต่ว่าการที่คุณให้เพื่อนเข้ามาแซงแถวอะครับมันเป็นการเสียมารยาท นะฮะขอความกรุณานะครับ ใครที่อยู่ในแถวแล้วก็อยู่ในแถวนะฮะอย่าตัดแถวอย่าแซงอย่าแทรกและท้ายแถวคือคนนั้นก็คือคนนั้นนะคนที่ผมบอกนะฮะอย่ามาแทรกนะฮะ
เซ็นเสร็จแล้วอย่าเพิ่งไปไหนนะคะเดี๋ยวเราถ่ายรูปรวมนะคะกับคุณลิฟเดอะสตาร์อีกนะคะ เปิดหน้า DVD ไว้เลยนะ เปิด DVD ไว้เลยนะคะ วางเลยค่ะ ขึ้นมายืนตรงนี้เดี๋ยวรอเพื่อนไปแล้วเดี๋ยวเราวางนะ มาวางตรงนี้เลย ตอนนี้ให้เซ็นอย่างเดียวนะคะ โอ้โห นะคะใครต่อแถวอยู่เปิดหน้าไว้เลยนะคะ ตอนนี้รักษาเวลานิดนึงจะหมดเวลาแล้วนะคะ ตอนนี้ ใกล้จะหมดเวลาแล้ว แต่ว่าเซ็นเสร็จแล้วอย่าเพิ่งไปไหน เดี๋ยวเราถ่ายรูปรวมนะคะ สำหรับบรรดาแฟนคลับทุกท่านนะคะ อยู่ก่อนนะ
เดินเรียนหนึ่งชุดในเลยพี่ อย่าแซงอย่าแซงผมมีตั้งทุกลูก ไม่ได้หรอกข้างนอกค่ะเขาไม่ใช่ของอย่าง นั่งค่ะนั่งนั่งนั่ง
นะคะ ตัดแถวแล้วนะคะตอนนี้ นะคะใครที่ กำลังต่อแถวอยู่อย่าลืมเปิด DVD ไว้นะคะ ที่จะให้พี่ฤทธิ์เซ็นนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ไม่แซงกันนะ เพราะว่าตอนนี้นะคะเราจะให้แค่คนที่ต่อคิวอยู่เท่านั้นนะคะ เพราะว่าตอนนี้คนเยอะมาก เดี๋ยวเพื่อนจะไม่ได้ลายเซ็น เออ อ่ะ เปิด DVD ไว้เลยนะคะ ตอนนี้เซ็นอย่างเดียวนะคะ เซ็นอย่างเดียว เซ็นเสร็จแล้วเดินออกได้เลยทั้งช่องนี้ เซ็นแล้วอย่าเพิ่งไปไหนนะ เดี๋ยวเราถ่ายรูปร่วมกันนะคะ กับคุณฤทธิ์เดอะสตาร์นั่นเองนะคะ อ่ะเดินได้เลย ต่อแถวนะคะ
เมื่อไทยทีมงานกรุณาไปเจอหน้าทีมงาน
อย่าเพิ่งไปไหนนะคะ ได้รับลายเซ็นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปรวมนะคะ เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปรวมกับคุณฤทธิ์เดอะสตาร์ด้วยนะคะ ดังนั้นทุกคนอย่าเพิ่งไปไหนนะคะ แล้วก็มาอยู่ในจุดที่เรียกว่าเห็นแน่นอนนะคะอ่ะ ใครตอนนี้แถวตัดอยู่แค่ตรงนี้แล้วนะคะ ดังนั้นเปิดหน้า DVD ไว้เลย แถวตรงนี้ เปิดหน้า DVD ไว้เลยนะ ยังไงทุกคนได้ถ่ายรูปรวมกับคุณฤทธิ์เดอะสตาร์อยู่แล้วนะคะอ่ะ เปิดหน้า DVD ไว้เลยนะคะ ใครสำหรับ
ใครที่เซ็นเสร็จแล้วยกมือเซ โอเคนั่งรอลิเลยเดี๋ยวลิจะหันหลังถ่ายกับทุกคนอย่างนี้ อ้าวเร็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 วนี่อะไรเนี่ยนี่ ป้าชักช้าป้าลายมาลายเนี่ย เดินค่ะเดิน เราจะประจานออกไหมนะฮะด้านนี้ค่ะคุณน้องใจเย็นนะฮะแป๊บนึงฮะ งดสะบัดผมใส่ลิ้นนะฮะ เนี่ยสะบัดแบบว่า ขึ้นมา วาง ทำไมไม่ให้ฉัน จะเอาไปทำไม หยุด มาพี่ไม่ได้แต่แบบว่า อาสาวอ่ะ มาเลยเอาเนี่ย เอามาให้หมดเร็วๆเดี๋ยวนี้ อ่ะ เนี่ยหล่อนก็ไซส์เล็กหล่อนจะมายืนขวางหน้าเขาทำไมล่ะ และตอนนี้นะขอนำเสนอชีวิตสัตว์โลกนะฮะ สะใจเหรอ หล่อนทำหน้าที่ของหล่อนไปชนชั้นแรงงานอ่ะ โมเมทึกทัก ดูโน่นข้างหลังเห็นป่ะบัง ตูดก็ไม่ใช่โอ๊ย หุ่นก็สวยเนอะ body ก็ perfect แต่ที่ดีเนี่ยอย่าบังฤทธิ์ เดี๋ยวคนอื่นเขาไม่เห็นน้องฤทธิ์ใช่ไหมจ๊ะ นี่เชียว อาเป็นใครอาก็บังไม่ได้นะจ๊ะ อ๋อตอนเราเห็นไปเชียร์อ้นด้วยคนเนี้ยเราเห็นไปเชียร์อ้นด้วย ฤทธิ์ถือป้ายอ้นอย่างนี้เลย แล้ววันประกาศผลนะอ้นไม่ได้ร้องไห้ และนี่คือรายการสกัดดาวรุ่ง ขอขอบคุณสปอนเซอร์หลัก B2S อะไรเนี่ย บอกลิฟต์แล้วกัน เอาแรงงานเร็วๆแรงงานอ่ะ สักครู่สักครู่อีกแป๊บเดียวตอนนี้จัดเลย ใคร อยู่ตรงนี้ประมาณนี้ จะอยู่ใกล้ๆลิศเวลาลิศถ่ายออกมาเลยจริงๆ confirm นะ ตรงนี้ฮะตรงนี้ฮะ ตรงนี้ฮะ นี่เธอ บางอาจใช้แพลตฟอร์มฉันเป็นที่นั่งถ่ายรูปเหรอ เลยนะไม่เอาหมดแล้วครับ อ่ะ อดใจรออีกนิดนะจ๊ะ บางนิดบางหน่อยเป็นไรไปล่ะก็หลับนั่งหน้าเนี่ย คนอื่นเขาต้องทำงานกัน หมั่นไส้ ถูกป่ะโดนป่ะ โอเคป่ะ โทษนะฮะ คิดว่าดูดีแล้วฮะ สำหรับลูกอมนะฮะ B2S มีขายบริเวณด้านหน้า นะอย่าลืมซื้อนะจ๊ะ นะยังอีก พี่ B2S ให้พนักงานถือมาขายเลยก็ได้ นะ นะฮะ เธอจะถ่ายตูดพี่ทำไมถ่ายตูดพี่เขาทำไม ถ่ายกันเองเหอะไม่เห็นหน้าหรอกพี่ฤทธิ์อะเห็นแต่ตูดพี่ตากล้องเนี่ย ก้นลืม เดี๋ยวไม่ได้ อ่ะไหนๆก็มาแล้วเนี่ยอย่าลืมนะทุกคนกลับไปกรุณาตั้งใจเรียนด้วยดูลิสเป็นตัวอย่างด้วยใครที่ทำงานอยู่ก็ตั้งใจทำงานเพื่อโบนัสปลายปีนะ ไม่ อย่าโดดมาตามบ่อยนะ เสาร์อาทิตย์เรียนพิเศษก็กระโดดเรียนพิเศษไง ใช่ป่ะ ฮะ แต่งหน้าตอนหน้าหรือยังลิสจะเสร็จแล้วนะเนี่ย เราจะได้ถ่ายรูปทีเดียว ไม่ต้องแต่งคือหน้าปวกอยู่แล้ว เอาเก้าอี้ตรงนี้ออกฮะเก้าอี้ไม้ฮะเดี๋ยวน้องแท้ฮะ บ้าแต่คนอื่นสวยนะ โหยสวยจะตายสวยหมดนี่เลยเนี่ย ฮะ กล้าพูดปวก ฉันเป็นริวจิตสัมผัสฉันอ่านใจดิสออก เพอ หนูนามสกุลมโนแจ่มเหรอลูก นะ นี่ที่เวลาคานเข่าไปหาท่านหญิงเนี่ยคานได้ ท่านหญิงมั้งคะ เฟือง เฟืองอยู่ไหน หมดนี่คือเฟืองใช่ไหม อันนี้คุณฉัดใช่ป่ะ คุณฉัด โกโบลีว่า ฮะอ๋อทำไม ผู้กลางสุดสายป่าตกไปแล้วหมดเลยว่ะ ตอนนี้อะไรปีกมาน เดี๋ยวนะเดี๋ยว นะ ไม่ใช่กำลังงงปีกมานแล้วกี้ทำไมวะ อ๋อ ลืม ลายสือนี่คือแจ็คแฟนฉันใช่ป่ะ เอาล่ะนะ เดี๋ยวสิ เอาละครับตอนนี้ก็เซ็นหมดแล้วแล้วเดี๋ยวเราทำฟัง listen เดี๋ยวเราจะทำการยกโต๊ะออกแล้วจะถ่ายรูปรวมนะเพราะฉะนั้นเตรียมตัวให้พร้อมนะครับเดี๋ยวลิศจะยืนอยู่ตรงนี้นะ ฮะ ห้ามยืน ทุกคนก็กรุณา sit down sit down นะอะไรกี้ทำไม น่ารักว่ะ เนี่ย เเห็นมา 4-5 ปีนี่ไม่เบื่อแล้ว แล้วมีซิงเกิลจะอุดหนุนไหม เมื่อไหร่ดี ฮะ อ่ะ โอเค โอเค